สวัสดีค่ะ พบกับลูกค้าตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ 19 มกราคม 2559 นะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้คิดว่ามองว่าน่าจะยังคงผันผวนอยู่ในกรอบนะคะ เมื่อวานนี้ถือว่ามีแรงเบี่ยงระหว่างวันค่อนข้างเยอะ และความผันผวนค่อนข้างแรงนะคะ ตอนช่วงเช้าเปิดในแดนลบค่อนข้างลึก แล้วก็ดีดตัวกลับขึ้นมาปิดลบไปเล็กน้อยนะคะ ก็มองว่าตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อวานนี้ที่ปิดทำการอาจจะทำให้วันนี้ไม่มี reference โดยปกติที่ sentiment ของตลาดหุ้นมักจะ ติดตามตัวการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ เมื่อวานนี้หยุดทำการ แต่ว่าถ้ามองในฝั่งของยุโรปแล้วก็ถือว่าปิดในแดนลบเป็นส่วนใหญ่นะคะ วันนี้มีตัวเลขสำคัญนะคะ คือตัวเลขเศรษฐกิจคือ GDP ของจีนนะคะ ไตรมาสที่ 4 แล้วก็จะทราบผล GDP ทั้งปีด้วยนะคะ ก็ ใน consensus ตัวเลขค่อนข้างใกล้ๆกันนะคะ ประมาณ 6.9% นะคะ ก็มองว่า นักลงทุนคงจะจับตาดูภาพของการ เติบโตทางด้านเศรษฐกิจของจีนนะคะ ว่าจะชะลอตัวลงมากกว่าที่คาดหรือเปล่านะคะ หรือว่าถ้าออกมาดีกว่าคาดก็น่าจะส่งผลในเชิงบวกต่อ sentiment การลงทุนนะคะ ซึ่งเช้านี้ยังเปิดในภูมิภาคค่อนข้างที่จะ mix อยู่นะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยบ้านเราเองเนี่ยต้องบอกว่าแรงซื้อแรงขายของ 2 กลุ่มหลักนะคะ คือสถาบันแล้วก็ต่างชาติเนี่ยค่อนข้างที่จะขัดแย้งกันในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดอนุพันธ์นะคะ เป็นการสะท้อนภาพว่า ก็อาจจะยังไม่ได้มีทิศทางที่ชัดเจนนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยก็เหมือนว่าต่างชาติยังคงขายสุทธิค่อนข้างเยอะในตลาดหุ้นไทยนะคะ แต่ว่าไปถือสัญญาทางด้านซื้อสุทธิในตลาดอนุพันธ์นะคะ ก็เหมือนกับเฮจกันไปในตัวนะคะ เมื่อวานนี้ต่างชาติขายสุทธิตลาดหุ้นไทย 2.2 พันล้านบาทนะคะ ถือสถานะด้านซื้อสุทธิในตลาดอนุพันธ์ 8.1 พันสัญญานะคะ ในขณะที่สถาบันเนี่ย ซื้อสุทธิในตลาดหุ้นไปเพียงแค่ 400 กว่าล้านบาทนะคะ แต่ก็ ไปเฮจในตลาดอนุพันธ์นะคะ ก็ถือสัญญาทางด้านขายสุทธินะคะ ประมาณ 1.2 พันสัญญานะคะ ก็ มองว่าตลาดหุ้นไทยน่าจะอยู่ในภาพค่อนข้างผันผวนอยู่ในกรอบนะคะ แล้วก็รอประเด็นในเรื่องของจีนนะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจจีนอาจจะกำหนดทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ เรายังกำหนดกลยุทธ์ระยะสั้นเหมือนเดิมนะคะ ให้จุดถอยที่ 1,220 นะคะ แต่วันนี้มองแนวรับขั้นแรกก่อน 1,230 จุดนะคะ ตัวอัพไซด์ขึ้นไปก็ใกล้ๆ 1255 ก่อน แล้วก็ 1265 ตามลำดับนะคะ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ตราบเท่าที่ยังไม่หลุดจุดถอยของเราที่ 1220 นะคะ รอซื้อเมื่ออ่อนตัวนะคะกำหนดพอร์ต 30-40% นะคะธีมหลักเป็นบาทอ่อนท่องเที่ยวนะคะ ถือ BH นะคะ ปันผลสูงถือ Advance AP นะคะ Selective ตัว Platinum สะสมเข้าไปนะคะ ก็ รอซื้อที่ 4.9 ตั้งซื้อที่ 4.9 นะคะ ราคาปิดเมื่อวานนี้นะคะ รอทำกำไร 5.25 บาท นะคะ หุ้นที่ครบเกณฑ์ Cash Balance ATP 30 นะคะ ตัวที่มีโอกาสติด 3 ตัวนะคะ จับตามอง TKNJ แล้วก็ TNP นะคะ หุ้นติดชาร์ตนะคะ ก็เมื่อวานนี้มีตัดขาดทุนตัวซินเน็กออกไปในระหว่างวันนะคะ ที่แรงเหวี่ยงค่อนข้างเยอะนะคะที่ 4.44 นะคะสปานะคะ SPA exit ออกไปที่ 8.9 บาทนะคะกำไรเล็กน้อยนะคะ ในส่วนของตัวที่ถือสถานะต่อนะคะ ได้แก่เอราวัณแล้วก็ BA นะคะ ส่วนวันนี้นำเสนอ short sell ตัวอิชิตันเข้ามานะคะ เนื่องด้วยผลการดำเนินงานไตรมาส 4 ที่ยังไม่ฟื้นตัวนะคะ ทั้งจากความนิยมที่ลดลงในตัวสินค้าที่ไม่เน้นสุขภาพนะคะ แล้วก็การเข้าสู่ช่วง low season นะคะ สภาพอากาศที่มีฝนตกยาวนานผิดปกติ แล้วก็การที่บริษัทยังไม่มีการทำแคมเปญกระตุ้นยอดขายในช่วงไตรมาสที่ 4 นะคะ ก็ให้เข้า short ที่ 12.40 บาทนะคะ รอทำกำไร 11.70 บาท ตัดขาดทุนที่ 12.80 บาทค่ะ จบการรายงานรุกฆาตตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ